สวัสดีครับอ่ะมาดูครับ
เดินลุ่มก็ได้จ้ะ
ได้ข้อมูลมาใหม่นะครับ โอ้อันนี้บุ้งกีก็ ดำ มาเยอะนะครับเนี่ย โอ้ลมก็แรงนะครับอันนี้ก็เอาไปดึงขูด slope นะครับ
เปลี่ยนอะไรกันนะครับพี่น้อง
นี่ครับตัวเดิน เฟสไบแท็กแปดสิบนะครับไบแท็กแปดสิบ
เอาเดี๋ยวพี่น้องนั่งไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับรถแห่เดี๋ยว ไปเรียนจะมาจะภาพเนาะ
เฟรมก็ ดามอย่างหนักนะครับดามมาเยอะครับ แต่ก็ยังยังลงได้นะครับลุยโคลนได้สบาย เนี่ยที่ได้ซ่อมเพราะว่าล้อนำแบะนะครับ
แล้วก็พี่น้องนะครับเดี๋ยวนะครับไปเรียนอยู่บ้านเจ้าภาพเดี๋ยวเข้าไปจอดเรียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวคำสั่งจากฝ่ายปกครองนะครับ
ก็ดาม ดามข้างใน โอ้
กระทรวงสาธารณสุขนะครับพี่น้องปฏิบัติตามเพิ่นกันแล้วกันนะครับรถเพิ่นออกมาเรื่องแบบไหนนะครับปฏิบัติตามเพิ่นกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดฝืนกฎผู้ใดฝืนขอปฏิบัติเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นสิเศร้าทันทีเลยครับพี่น้อง
นี่ เฟรม
พี่น้องกันแล้วกันนะครับผู้ที่ให้ความร่วมมือเป็นทางการผู้สาผู้เสียผู้สาวผู้เบาผู้แก้วพี่น้องบ้านโคกลางพี่น้องทาง
นะครับ โอ้ สั่งเฟรมมาใหม่แล้วครับนี่
จตุรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ จตุรพักษ์พิมาน
รอบนี้ก็ ซ่อมหนักนะครับ ทำเครื่องทำปั๊มด้วยนะครับ โอ้สี่สิบดีกรี ท้ายไปพอสี่สิบดีกรีไหมลังสี่สิบดีกรีไหม ท้ายไปพอลังสี่สิบดีกรีอยู่หัน ล้อนำ ล้อนำล้อนำที่ว่าสั่งมาใหม่แล้วก็สปริง นะครับ โอ้ นี่ครับ เอานี้ครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดครับในการ ขนย้ายนะครับนี่สบายๆครับ โอ้ ผมก็ ยังดู ไม่ชัดนะครับแต่ก่อนนะ ผมนึกว่ามันจะไม่ผูกขนาดนี้นะครับ ก็คือรถเนี่ย ติดโคลนตลอดครับพวกเฟรมนะครับ นี่มาเห็นชัดๆแล้ว สั่งมาใหม่นะครับเบ็ดเสร็จก็แสน เฟรมไม่รวมตัวเดินนะครับ เฉพาะเฟรม เก่านอกนะครับ ประมาณแสนกว่านะครับ ก็ คงจะขายครับ ทำเสร็จคงจะขายครับผม ทำงานโอเคนะครับ เพียงแต่ว่าล้อนำเนี่ยมันแบะนะครับมันแบะ คือเหล็กมันเริ่มผุนะครับ ก็เลยต้องถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับพวก โรลเลอร์ก็ยังดีอยู่นะครับ เอามานี่เร็ว มา มาดำมาดำ มาดำ มาดำมาดำ โอ้ยนี่ครับ เอส เค สองร้อย Mark Five Super นะครับเนี่ย ขึ้นเทรลเลอร์ก็อยู่มัน สิบเก้าตันครับ คันนี้นะครับสิบเก้าตันไม่เกินยี่สิบครับ อาจจะบวกลบดินบ้างนะครับนี่ แล้วก็ดามนะครับดามเยอะนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ปั๊ม เค สาม วี ครับคาวาซากินะครับ นี่ บูมใหญ่มากครับนี่ เอส เค สองร้อยนะครับแล้วก็ปุงกีก็ใหญ่ครับ นะครับ รุ่นสิบรุ่นแปดก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ